รับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม Max Gaming นะครับวันนี้คนอยู่กับผมในเกมการ์ดสตาร์เวกัสที่มีชื่อวิชั่นว่าดักฟังนั่นเองนะครับแย่โอเคก็ขออภัยนะที่คลิปลงช้าไปหน่อยนะครับไม่คงคงไม่ว่าอะไรกันนะฝีมือในการแอบตังเราไปนะสวัสดีเช่นกันครับมีเข่ารื้อแฟงกับคนขมันทำกับพวกเขาใหญ่ไปเมื่อคืนเพราว่าจะไม่มีโอกาสได้ฟอกเงินแน่ๆแต่ในนักมายแชมเปี้ยนเงินเป็นเรื่องเนี่ย โอ้ยขอเอเอถ้าไม่ช่วยช่วยอ่านเองดีกว่าครับผมผมป่วยมากเลยตอนนี้ผมป่วยอยู่ครับผมไม่มีแรงไม่มีเสียงใหู้ดแห้วหรับ โอเคไปต่อเลยนะพอดีขอใครเนี่ยนะพอดีผมป่วยมาเลยต้องให้ท่านผู้ชมอ่านซับเตอร์ตันเองนะครับถ้าผมไม่ป่วยนี่ก็ผมก็จะอา่านเองนะครับโอเคเป,ไป,ไป็นวิดีโอก็มีอะไรของบ้นนะางวะเนี่ยเย่ทนะั้งแหลกเหมือนเดิมครับขออใครเ้ี่ยไปยยนะครับลองลองผ่าไ,ไปนะจุดนี้นะครับเยสเว่เว่เว่ านางเจ๊เบลลี่คุณดียังไงนะปากลรขึ้นมาซะเรักษายะหังแล้ตามแบนี้ไปโอเคครับ แล้วเราขับจะให้มันรู้ตัวนะเพื่อใหมันรู้ตัวเราก็หมดสิ้นกับภารกิจเลยนะครับเดี๋ยวโอ้ยโนโนโน่โว้วมันไปละโอ้ยชิบหายหายหายเลยโว้วึ้นไม่ได้ละติดโอเคตายนะ มีตามแรนขึ้นไปนะขึ้นดีวะโอเคบั๊กของเกมนะคยังเยอะอยู่นะเกมนี้ผมไม่ค่อยชอบบั๊กแต่บั๊กโคจะติดบั๊กเลยปืนมาเยอะนะครับฟังตัวแล้วแล้วแบนดี้อ๋อมีปืนเมียนะวันนี้ไม่ไต้องกลัวมีปืนมาเยอะมากใครมาโซเพนีโซเพนนีกับเบลลี่

ก็จคก็จบไปกับมิชชั่นที่เท่าไหร่ครัมิชชั่นที่11นะครับโอเคต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาเลอดนะครับก็ต้องขอบอกด้วยนะเพราะตอนนี้ผมใช้ iPhone แล้วนะครับก็ารจะแคสเกมบน Android นี่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะผมไม่ค่อยได้เปิดเครื่องครับโอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับไลค์และ s u b s c ค i b e คลิปของพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการให้ผมทำต่อไปนะครับผมเล่นต่อแน่นอนครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ